พร้อมนะคะ
ใจจะเต็มไป
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อ่าแนะนำตัวหน่อยสาว
สวัสดีค่ะ เกณนะคะ รับบทเป็นเกณฑ์หลงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเอค่ะ รับบทเป็นเอิงเอยค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ รับบทเป็นหมอมีนค่ะ
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายค่ะรับบทเป็นดอกฝ้ายค่ะ
ๆอ่าเป็นยังไงซีรีส์ผ่านไปแล้วสอง EP
ค่ะ ผลเอ่อแฟนๆให้ให้การตอบรับดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นแบบไวรัลใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบ
อ่า เออเอาพูดถึง character ของแต่ละคนก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะอ่าเอาเริ่มจากเกตก่อนค่ะ
ค่ะ
character ของเราเป็นยังไงเกโล
character เกณฑ์หลงนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ปากร้ายมากๆเลย เจอใครก็คือเหมือนขาดน้ำตาล พร้อมวีนตลอดเวลา
อ่า
ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวเกณฑ์หลงเป็นคนใจดีค่ะ แต่ว่าแสดงออกในในในแง่นั้น
แต่วีนยังไงก็ยังสวยอยู่นะ
โอ้หวั่นใจมากค่ะตอนถ่ายว่าแบบคนจะเกลียดเกณฑ์หลงไหมนะ
เออแต่ว่าเกโหลงนี่คือเขาเป็นคนต้องวีนแล้วต้องสวยนะมันยากนะวีนยังไงให้สวยอ่ะต่อที่
ค่ะ ตัวละครเอิงเอยก็จะเป็นคนที่มีความซนๆ
โอ้ยค่ะ
มีความเป็นเด็กค่ะ เด็กกว่าวัยเขา แล้วก็เป็นคนที่ขี้อ้อน เหมือนแมว ขี้เกรงใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาจริงๆตัวละครเอิงเอยมีความพูดได้แล้วเนาะแอบชอบ
ได้สิ คนดูซีรีส์เหรอ
ดูจากทรงเราก็น่าจะรู้หลายคนอาจจะรู้
แอบชอบเกนหลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ใช่
แต่ว่าเหมือนเขาจะมีปมอะไรบางอย่างในใจที่ยังแบบไม่ยอมบอกใครอยู่ตอนตอนนี้
ใช่ค่ะไม่อยากให้ใครรับรู้
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าตอนเด็กๆเล่นเป็นคนใช้ไม่คิดว่าโตมาจะได้เป็นจริง
เออเอามาค่ะป๊อปปี้มาค่ะ
ก็ส่วนตัวของหมอมีนจะมีความเป็นผู้นำ และก็จะเป็นเหมือนหน่วย support ที่ดีให้กับทั้งทางเกณฑ์หลงแล้วก็ทางตัวดอกฝ้ายเลยค่ะ
อืม
ใช่ จะเหมือนคอยให้คำปรึกษาเกณฑ์หลงในเรื่องของความรักเป็นหลัก
ๆและเรื่องมีเรื่องความรักและเรื่องอะไรอีกคะที่
ไปรู้อะไรกับเขา
ทำไมมารู้บ้านนี้
อยากรู้ก็ต้องไปดูในซีรีส์
โอเค
เอ้ย
ใช่
ติดตามอ่ะ
ต้องรอติดตาม
อยากรู้ไงปรึกษากันไม่ได้
อ่า
จริงๆเอยต้องไม่รู้นะเรื่องเนี้ย
อยู่ในนั้น
ใช่
โอเค
ต้องเป็นความลับระหว่างพวกเรา
โอเค
เอออะค่ะฝ้าย character ของเราเป็นไงคะ
อ่าดอกฝ้ายเป็นเจ้าของร้านกาแฟค่ะแล้วก็เป็นคนที่มองโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคนรักแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับทั้งสองคนเหมือนกันค่ะเกณฑ์หลงแล้วก็เอิงเอย
อืม
ใช่
อ่ะของเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่โผล่มาจะมามาช่วงไหน EP หน้าจะได้เจอยัง
EP
เนี่ยใกล้แล้วนะ
EP สามน่าจะได้เจอกันแล้ว
เออ
ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะเราจะได้เจอคุณหรือว่าคุณจะได้เจอกัน
อยากให้เป็นแบบไหนคะ
เออ
ก็อยากให้เจอกันเลยค่ะเออเพราะคู่นี้เขาเจอกันมาสอง
อ่า
EP อย่างฉ่ำแล้ว
ทุก
ก็มี
อ๋อ
คนอยากเจอหน้าคนอื่นละ
ทั้ง เราเจอคุณและเราเจอกัน
เรา
อ๋อไม่เจอฝั่งนี้เหรอ
เจอค่ะเรา
เจอเราอยู่ด้วยกันตลอดนะ
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วนะในเรื่องค่ะจะแบบว่าไม่แยกจากกันเลยใช่
ใช่ ก็คือเหมือนประมาณ
ที่ไหนมีเธอที่นั่นมีฉัน
เออฉันกำลังจะบอกว่าที่ไหนมีเธอที่นั่นมีฉัน
ประมาณนี้เลยค่ะ
ยังไงหรือว่าเปิดมาคู่เราคือรักกันเลยเหรอ
รักกันเลยเพราะ
ใช่คือเหมือนเป็นตัวละครที่รักกันในเรื่องอยู่แล้วค่ะแบบว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงนำพูดตัวอย่าง
เป็นเป็นคู่ตัวอย่างให้คู่ข้า
ใช
ใช
งๆอะไรอย่าง
่
่
เงี้ยเอาพูดถึงการทำงานแบบว่าการมาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เนอะบางคนก็คือเหมือนได้ทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วเคยเจอกันมาก่อนแล้วบางคนก็เหมือนอยู่ในจักรวาลนี้มาก่อนแล้วแล้วก็วนโคจรแต่อาจจะเปลี่ยน position นิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเริ่มจากคู่นี้ก่อนเป็นยังไงบ้างแบบว่าก็ได้กลับมาทำงานด้วยกันจริงๆที่เป็นจริงๆแล้ว
จริงๆเป็นความตั้งใจของเราเลยค่ะที่เราต้องการที่อยากจะกลับมาทำงานด้วยกัน
อืม
ใช่เพราะเราทำงานด้วยกันมาอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่า
เราเข้ากันเออ
สบายใจอืมเข้าเข้าเข้ากันได้ดี
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกเพราะว่า
อืม
จังหวะนั้นที่แบบว่าพอไม่ได้ทำงานด้วยกันเราก็มีความตอนนั้นนะเสียใจมากๆ
เสียเสียใจเสียใจมากๆเออ
แบบเศร้าร้องไห้ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตณจุดนั้นนะคะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะได้แบบว่ากลับมาร่วมงานกันอีกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันมีโอกาสโอกาสก็เลยแบบว่าเออดีใจมากๆก็เลยแบบว่ารับรับคว้าไว้ค่ะ
อืม โอกาส ที่ได้กลับ
แต่ว่าในชีวิตจริงเราสองคนก็ยัง
ใช่
relationship แบบต่อกันตลอดต่อเนื่อง
ใช่ค่ะตลอดตั้งแต่รู้จักกันจนทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมาเรื่องเนี้ยมันต้องรับบทเป็นคู่รักมันก็เลยง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ง่าย
ก็ง่ายนะคะเพราะว่า
ค่อนข้างง่ายค่ะเพราะเราสนิทกันอยู่แล้ว
เรา อืม
แล้วมีอะไรพอถึงเวลาจริงๆที่ต้องมาถ่ายทำปรับอะไรเงี้ยเรามีอะไรต้องปรับไหมสำหรับคู่เรา
อืมมันมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้ปรับเนาะส่วนใหญ่เราจะเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะ
ใช่ ว่าแบบจะแบบ
เราจะไปในเวไหน
ไปในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่คือเหมือนชีวิตจริงคุณก็เหมือนเป็นเคสตัวอย่างให้คู่นี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
พาเขามา
ใช่ใช่
อ่าเอามาถึงสองคนนี้เป็นยังไงบ้างได้มาเล่นในเรื่องนี้และรับบทนำด้วยต้องเริ่มจากโอเอก่อน เราเหมือนจะหนีตรงนี้ไม่ได้นะเออเกดเคยรู้ใช่ไหมคะว่าเขาก็คือเคยเกือบจะได้แบบว่าเออรับบทในของเราอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นไงพอรอบนี้กลับมา
อ่า
หนูก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะเพราะว่ามันจะได้เป็นเอ่อเรียนรู้ทั้งตัวละครทั้งสองตัวละครเลยเพราะว่าตอนเรื่องตอนที่
ก่อนหน้านั้นนะคะ
ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นนะคะก็มีการอ่านนิยายแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบรู้จักเกณฑ์หลงมากแต่ว่ายังไม่รู้จักเอิงเอยขนาดนี้ค่ะพอมารู้จักเอิงเอยอยากจะบอกว่าตัวละครทุกตัวละครเลยค่ะมีเสน่ห์ในแบบของเขาโดยที่ไม่เหมือนใครทุกๆทุกๆทุกๆตัวเลยค่ะก็รู้สึกว่าท้าทายดีค่ะ
อืม
ใช่เพราะตัวหนูกับตัวเกดอะค่ะอย่างที่บอกตลอดเลยว่าเราสองคนจะชอบอยากเขาเขาเรียกว่านะคะ character กับสิ่งที่ได้รับจะจะแตกต่างกัน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วพอกลับมารอบนี้มันแบบเป็นยังไงบ้างกับโอกาสครั้งนี้ที่แบบว่าเราได้คว้ามันใหม่ครั้งหนึ่ง
ก็ก็ตื่นเต้นค่ะท้าทายมากๆแต่พอเห็นกระแสตอบรับอะค่ะก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยค่ะ
อืม อะมาถึงเกตบ้างเรียกว่าอาจจะแบบหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นทำไมคุณถึงตัดสินใจมา cast เรื่องนี้
จริงๆสนใจมานานแล้วค่ะกับกับกับการมาเล่นยูริเพราะว่ามันดูมันดูแบบมีเสน่ห์บางอย่างที่แบบว่าคิดว่าตัวเราคงจะมีจุดหนึ่งของของความเป็นยูริอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชื่นชอบด้วยเห็นแบบเพื่อนๆทำงานกันคนคนคนรอบๆตัวเกียรติอะค่ะหลายๆคนก็เหมือนไปเล่นยูริกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วรู้สึกว่าเออถ้าเป็นเราเล่นภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้ลงมาเล่นจริงๆก็รู้สึกชอบค่ะใช่
แล้วพอได้มาเจอกับโอ๋ยเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะโอเอกก็คือเป็นรุ่นพี่ <laughs> ที่เหมือนแบบคอยชักจูงว่าโอเคเราจะต้องยังไงนะการทำงานต่างๆโอเอจะแบบทิ้งตัวสุดๆเลยค่ะในในในเมดเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นฉากแบบ love scene หรือใดๆก็ตามคือเขาจะแบบทิ้งตัวสุด
เรียกได้ว่าเราเป็นน้องใหม่สุดเลยไหม
ๆใช่ค่ะในวงการนี้
ได้
คือหนูกับเกดนะคะสลับกัน <laughs> สลับกันในการเอออย่างเช่นอย่างเกดเขาจะทำงานในวงการมานานมากๆเขาจะเก่งมากๆทำการบ้านเก่งคือเขาจะแบบเป็นคนที่เหมือนแบบตีตีตัวละตีความตัวละครได้เก่งและได้ชัดและได้เป็นในแบบของเขาอะซึ่งหนูเห็นเขาเล่นแล้วหนูรู้สึกแบบนี่แหละ
อืมนี่คือเขาใช่ใช่ไหม
คือตรง character ใช่คือเขาเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อะแล้วแบบพอต้องมาทำงานด้วยกันอะอย่างเงี้ยอย่างคู่คุณเนี้ยใหม่พอมาเจอกันครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ชิลนะคะ เป็นอะไรที่ชิลมากตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วอย่างที่บอกไปหลายๆศัพท์ก็คือเราจับพลัดจับผลูได้คู่กันตลอดเลยตั้งแต่เป็นเรื่องบังเอิญแบบแบบจับฉลากหรืออะไรก็ตามอะค่ะจะได้คู่กันตลอดจนเหมือนรู้สึกว่าค่อนข้างชินพอในวันที่เหมือนเริ่มเวิร์กช็อปวันแรกเป็น private ทั้งคู่ก็บอกโอ๋ยเลยว่าเออเราเจอกันอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วแล้วก็คุยกันง่ายค่ะ
ตอนเวิร์กช็อปพวกคุณเวิร์กช็อปพร้อมกันทั้งสี่คนหรือเปล่า
จะมีสี่คนด้วยค่ะแล้วก็เป็นสองคนด้วย
อืม อ่าอะถามนะคะรุ่นพี่มองนี้มองยังไงมองคู่เขาเป็นยังไง
น่าน่ารักนะ
น่ารักดีค่ะใช่เหมือนเขาก็เขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีความชอบงงงงิงงิงกันหลังกล้องสองคนเนี้ย
อุ้ยพวกคุณก็งุงงิงกันนะ
อันนี้แทบทากาวติดกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาแบบ
ปลาท่องโกะ
อันนี้เขามีหลักฐานอันนี้หลักฐาน footage เขาเยอะมาก digital footprint เขา
จริงเหรอคะ
ดิจิมอนฟุตปินเยอะ
เยอะ ใช่คู่นี้เขา digital footprint เยอะ
อ๋อ
อะยังไงแบบเขาเป็นยังไงบ้างคู่นี้
เขาก็น่ารักทั้งคู่ค่ะแล้วก็ใน
อืม
part ของการทำงานรู้สึกว่าทั้งคู่เก่งมากๆเลยรู้สึกว่าเขาทุ่มเทกับบทบาทที่ได้รับแบบอย่างเต็มที่เพราะเหมือนเราเห็นการทำงานด้านหลังของเขาตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะตื่นเช้าออกกองโอ้โหแบบเป็นหลายวันติดๆแล้วก็ตลอดกันแบบหลายเดือนอะไรเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าเพื่อนเก่งมากทำได้เต็มที่มากๆก็
อืม ใช่
ชื่นชม
เราก็เป็นทีม
อืม
support ทั้ง
ใช่
เบื้องหน้าแล้วก็
ทั้งเรื่องจริง
เบื้องหลังใช่ค่ะ
เบื้องหลัง
อืมอืมอะแล้วเราเห็นคู่นี้เป็นไงที่เขาแบบว่าทากาวติดกันตลอดเวลา
เขาธรรมชาติมากค่ะทั้งคู่เป็นเคมีที่
ที่เข้ากันมากๆลงตัวค่ะ
คิดว่าเขารู้ใจกันสุดๆเลยอะ
อืม ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วพวกเราก็จะไปเป็นตัวป่วนแทรกกลางระหว่างเขาตลอด
เราเราแทรกกลางระหว่างเขาเหรอ
ตลอดหนูยืนกลางตลอด
เราสองสามคน
เราเหงาอะค่ะ
อ้าวทำไมเราก็มีคู่เรา
บางทีเขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เขาไปถ่ายหรือสลับกันไปถ่ายอะค่ะพวก
เขาไปถ่าย
เพราะ
เรา
อืม
ใช่ค่ะพวกเขากับเขากับเขาจะเข้าซีนด้วยกันส่วนหนูก็จะแบบอยู่แบบไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอกัน
ใช
กันใช่ไม่ค่
ใช่
่
อยเข้าซีนด้วยกัน
แบบว่าเราเรียกว่าเราเพื่อนน้อย
มัน
เราไม่มีเพื่อนนะคะ
มีแต่เกณฑ์หลงปะ
อืม
ใช่เพราะว่าเขาขังไว้ในห้องไง
เพราะ ใช่พอแกหลงไม่อยู่หนูก็อยู่คนเดียวอยู่กับ
อุ้ย
จานชามไปอะไรอย่างเงี้ย
ชาเออไม้กงไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ขังขังด้วยอะไร
ขังด้วยกุญแจมือ
เออ
อาโยนมาซะขนาดนี้
นึกว่าเขาเอาใจมาขังเรานะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
อะแล้วแล้วในเรื่องอะดีกรีความหวานเรื่องนี้อะใครเปอร์เซ็นต์ความหวานคู่ไหนมันมากกว่ากัน
หนูว่าคู่หนู
คู่นี้อยู่แล้ว
เขาเป็นแบบอย่างค่ะหนูว่าติดตามเขาในช่องแดง
เขาไม่มีรสชาติอื่น
เออคืออะ
ดูเขาอยู่ทุกคืนทุกคืน
ใช่คืออย่างอย่างพวกเรามันจะเป็นแค่ในทางเรื่องค่ะมันจะมีแต่แบบหวาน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 แล้วก็หวานหวานร้อยเลยแบบว่าไม่มีอะไร
อืม
เป็นคู่รักต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผสม คู่รักต้นแบบเลยค่ะ ส่วนเขาก็จะเหมือนอาจจะมีความขม
ถือเช็ดชู่ตลอดเวลา
คู่รัก
มีแบบความหลาย
ร้อยอารมณ์
อืม
อารมณ์มากๆในคู่เขา แต่ว่าได้ข่าวว่า love scene ก็จัดเต็มไม่ใช่เล่นปะ
เออ
เออก็ก็
ฮะ
เออ
ประมาณนึงเนอะเห็นจาก pilot มามันก็
แบบว่า
นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ
อุ้ยเยอะไม่ใช่เหรอเอ้ย
นิดเดียว
เอ้ยเราก็ต้องขายคู่เราบ้างสิป๊อปปี้ว่ายังไงคู่เรามัน
ที่จริงเหมือนของเรามันจะเป็นความหวานที่แบบกุ๊กกิ๊กมากกว่าจะแบบว่าไม่ได้ดุเดือดเหมือนคู่เขา
อืม
กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
พอแบบมีให้ดูนิดๆห
เออแบบอารมณ์แบบว่า
แต่ว่าต้องไปไปลุ้นดูว่าจะแซ่บเท่าเขาหรือเปล่า
เออ เอาใช่เราก็ต้องขายนิดนึงดีว่าเรายังไงบ้าง
มี หนูเห็นค่ะมีฉากที่อยู่บนเตียงกันแต่หนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่หนูเห็นแบบหน้ามอแบบใช่ไหมคะอยู่อยู่ในห้องด้วยกัน
เอ้ย อาจจะแค่เพิ่งตื่นนอนก็ได้
อ๋อโอเค
เออยังไงคะ
ตามนั้นแหละ
ยังไงขายคู่เราหน่อยสิ
อืมจริงๆอ่ะอุ้ยเดี๋ยวหลุดไม่เอาดีกว่าหนูเป็นคนชอบหลุด
อย่า
ไม่ให้พูดแบบว่า
spoil ไปเลย
spoil แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ความแบบเออ
สำหรับหนูเปอร์เซ็นต์คู่หนูก็เต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
เออ
อ่า
แล้วเป็นไงคะพอตอนที่เราต้องมาถ่ายในฉากที่มันกุ๊กกิ๊กอะมีความแบบมันเขินไหม
เขินอยู่แล้วเพราะว่าส่วนตัวหนูอาจจะใช้ inner ในการเล่น
อืม
inner หนูก็ต้องเขินจริงๆหนูถึงจะเล่นออกมาได้
อืม
หนูก็เขินน้อง
คือคืออย่างอย่างแป๊บนึงค่ะ
เหมือนกันเลย
คือจะเหมือนจะอายใจคือเหมือนเวลาเขาเล่นนะคะเขาจะแบบบางทีอ่ะเขาจะแบบว่าเหมือนใช้ inner แล้วเขาไม่เตรียมกับเราเลยบทจะทำอะไรคือเขาตุ้มเลยแล้วหนูก็แบบว่าจังหวะถ่ายอยู่แล้วก็อ่ะหน้ากล้องเราก็ต้องแบบรับรับมือกับเขาให้ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีจังหวะอย่างเงี้ยหลายๆครั้งค่ะ
เพราะว่าเอาเธอออกมา เออ
ใช่
แล้วรับมือไหวไหมคะ
ใช่ โอ้ยสบ
ไหวไหม
สบายแต่ว่าพอ cut เท่านั้นแหละนี่ไม่เตรียมกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็บ่นบ่นบ่น
เอามันก็ต้องแบบว่า
เออต้องแบบว่า
เรื่องจริงมันต้องเ
ใช่
ใช่
หนูรู้สึกว่าเขาโกะมากเลยอะภาพที่หนูมองเข้าไปคือเขาดู
ออ
fierce fierce แบบ
เออเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสาว fierce
แล้วพอหนูเล่นเขาเขาโกะจังเลย
เอออ่ะเราคู่ทางคู่เราอะไรยังไง
ถือทิชชู่ค่ะ
ก็
กิน
ซับน้ำตา
ก็ก็
อ่ะอ่ะ
เออ
เช็ด
เช็ดหน้า
อี
เช็ดอ๋อโอเค
อ๋อ
ก็ยังไงมันจะเป็น
คู่เราคือเป็นอะไรที่หนักหน่วงทุกซีนไม่ว่าจะเป็นซีนดราม่าซีนอารมณ์ซีนเถียงกันสามหน้ากระดาษ
มัน อืม
พวกเราสองคนไม่เคยได้แบบ
ปกติไม่มีอารมณ์ปกติค่ะก็จะมีทุกทุกซีนก็จะมีอารมณ์ของตัวละคร
ที่ค่อนข้างแรงเลย
แต่มันก็มีความน่ารักอยู่นะในซีนของพวกคุณอะไรอย่างเงี้ย
อืมแรกๆหรือเปล่าคะอุ้ยไม่ใช่ไม่หลุดเอ้ยอ่า
อุ้ย
ไม่ในแต่แต่ละ
อ่า
EP ก็จะมีความน่ารักเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี
อ่า
ดี้ใจค่ะที่ทุกคนมองเห็น
เอามันก็มีนะคะอย่างซีนที่แบบคุณลองไปจับเขาดูอย่างเงี้ยไปลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความน่ารักอยู่
อ่า ค่ะ
แต่ว่ามาถามดีกว่า love scene ของคู่นี้จะเป็นยังไง
สุดยอด
เอ้ย
เราการันตีตัวเองเลย
เลย เออหนูพูดยังไงดีมันมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะมันมันเป็นอะไรที่ต้องละเมียดละไมกับมันค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงจุดที่
จุด
ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะที่ผู้กำกับต้องการ
เอ
ใช่
หา
อ เราเรา inner เราใช้ inner เหมือนป้ายหรือเปล่า
หนูก็ดูเขาเป็นตัวอย่างค่ะว่าเขามีความตลอดเวลาแล้วมือไม้เขาถึงตลอดเวลา
อ๋อ เอ้ยเราก็เหมือนกัน
มึงหมายถึงยังไง
หนูเห็นเขานั่งด้วยกันเขาก็แตะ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 ตลอด
ก็คุณบอกว่าเขาทากาวติดไว้ไงมันมีพลังงานดึงดูดไงอันนี้เขาแบบอยู่กันมานานพอมันแบบมัน sync กันมันก็จะมีความแบบนิดนึงทำไมอันนี้คือเราพูดเพราะเราอิจฉาหรือว่า
เปล่าค่ะ
อยากถูกจับหรือว่าอยากโดนหรืออยากไปจับเขาคะ
ไม่เป็นไร
ให้เขาจับให้เขาจับได้ไหม
ได้
เอาไหนจับแบบไหนอยากให้เขาจับแบบไหนคะ
แล้วแต่เขาเลย
อยากให้เขาจับแบบไหนอยากให้โอยจับแบบไหน
อยากจะแบบไหน
อยากให้เขาจับมือไหมอยากให้เขาจับมือ
ซึนตลอด
เขินเขิน
ไหม
แล้วแต่เขาดีกว่าเขาอยากจับแบบไหนก็ได้
อ่ะเราโอยอยากจับแบบไหน
ตาม feel ค่ะ
แบบอ่ะ feel นี้ feel นี้จะจับไหนเขาอยากให้จับเนี่ย
แบบ ถ้าอยากจับหนูก็จะแบบ
ต้องไปดูในซีรีส์ว่าเขาตาม feel ขนาดไหน
ใช่
แต่เราอันนี้พี่ถามตัวจริงเนี่ยอยากให้จับไม่ใช่หรอนี่พี่อุตส่าห์ช่วยนะเนี่ยจับสักทีเนี่ยอยากให้จับเห็นไหมเขาบอกว่าป้ายป๊อปปี้จับกันตลอดยังไง
จับแบบไหน
ป้ายกันเกินเราเป็น shipper นะอันนี้เราเป็น shipper นะ
เปอร์
เรานั่งเป็น shipper อยู่นะ
ใช่ หนูเป็น FC เขา
กับตันเรือ
FC เขาสองคนเลยนะ สมัคร VIP คือรอดูเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเรือพี่ request ได้ปะล่ะได้ไหมพี่อยากเห็นมากเลย
กับตัน กับตัน request
ว้าย
วายพี่อยากเห็นแบบจับแก้มได้ไหมแบบเอามือจับแก้มได้ไหม
จริง
ปกติหนูจะหยิกแก้มเขาค่ะ
เอายังไงกี่แก้มยังไงเออใช่เพราะแก้มเขาเยอะ
เขาเขาจะชอบบอกว่าตัวเองอ่ะเหมือนเหมือนซาลาเปาแต่หนูว่าไม่เหมือนนะคะ
เหมือน
เอ้ย
เอ้ย
ไม่เหมือน
ซาลาเปาเฟส
เขาไม่เหมือนซาลาเปาหรอกเขาเหมือนของเราหรือเปล่า
เอ้
หุย
เฮ้ย
ย
รู้ละใครเป็นเชฟเปอร์ใครเป็นคนพายรู้ละ
กับตัน
เดี๋ยวนะแต่ว่าตรงนี้นะตรงนี้คือแบบไปแล้วออกไปแล้ว
กัปตัน
ไปแล้ว
ไหนกัปตันเรือบอกกันสิว่ามันมียังไง
มา
กัปตันเรือบอกพี่หน่อยสิว่า
มันดีค่ะมันดี
เออเขา
กับตันสมองไหลแล้วค่ะ
เขาเป็นยังไง
มันดีค่ะน่ารักดี
คุณไม่ได้เดบิวต์ว่าเป็นนักแสดงหรือเปล่าคุณเดบิวต์ว่าเป็น shipper เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดหนูก็อุตส่าห์นิ่งๆมานาน
เออยังไง ยังไง ชอบ moment ไหนคะ
หนูชอบทุก moment เลย
อ๋อ
บางทีแบบว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วก็แกล้งๆให้เขาอ่ะลองเล่นนั่นเล่นนี่
อ๋อ
จริงๆเป็นความต้องการของเราเอง
คำต้องการของเราที่เราอยากให้ป๊อปปี้ทำกับเราเหรอ
เอ้ย
อ้าว
ไม่ใช่
ชัวร์
นั่นไง
แน่นอนเขาจะมีคำศัพท์ที่เรียกกันค่ะ
ความจริงเฉลยแล้ว
เขาเรียกว่าอะไร
เธอ
เรายังไงแล้วเราอยากถูกเรียกบ้างเหรอ
จังเลยมึงเนี่ย
จังเลย
เข้มแล้วชงเข้มเลย
เออ ยังไงอันนั้นเขาจะเรียกกันเธอเธอแล้วอยากถูกเรียกว่าอะไรคะ
หนูก็เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่เรียกแบบเรียกได้เลยอยากเรียกอะไรก็เรียกได้เลย
อยากเรียกอะไรอยากถูกเรียกว่าแฟนหรือเปล่า
หลุดแล้วหลุดไปแล้ว
เอออ่ะถ้าเราถ้าเรามีคนพิเศษเราอยากให้เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เรียกว่าเธอก็ได้
เธอ
ว่าอยากเป็นคนพิเศษเหรออุ้ยไม่อยากเหรอเขาออกจะน่ารักขนาดนี้อ่ะ
ไม่พูดดีกว่า
เขาอุตส่าห์จับแก้มเราแล้วนะเราเรา
เขาเขินกันอยู่ชัวร์
พอเถอะ
ใช่
เห็นไหมดูคู่ปรมาจารย์เขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เขาชิลมากเลยอ่ะ
นั่งขำ
ป๊อปก็คือนิ่งเลยเออยังไงเรามีวิธีจัดการยังไงคะกับคู่เรา
หมายถึงจัดการเรื่องไหนคะ
หรือว่าเขาจัดการเราทางฝ่ายเดียว
ว้าย
เออส่วนใหญ่หนูโดนจัดการมากกว่า
ปกติหนูจะชอบแบบ
ตัวจัดการ
ดุเขาแบบทำเงี้ย
แต่หนูแต่หนู
แล้วก็ดุดุ
แต่หนูก็แกล้ง
แต่เขาชอบแกล้ง
แกล้งเขาแกล้งเขากลับ
เราชอบดูเขาเรื่องอะไร
แกล้งกันไปแกล้ง เขาชอบ
ทุกเรื่องอ่ะหนูเดินมาหนูก็ยังผิดแล้วอะคือเขาหาเรื่องแล้วต้องหาเรื่องให้พูดสักอย่างหนึ่งหนูหนูเคยบอกเขาว่าถ้าหนูเขาไม่พูดเขาจะนอนหลับไหมหนูเชื่อว่าเขานอนไม่หลับ
ใจเย็น อัดอันอัดอัน
คือเขาเป็นคนเหมือนแบบว่าสมมติเราเราเตรียมอะไรกันสักอย่างว่าสมมติว่าพูดว่าเย่สวัสดีค่ะสมมตินะ
เพราะว่าฟ้าเป็นคนขี้ลืมใช่ไหม
ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะเลยเย่หนูไปแล้วเนี้ยคือเพิ่งบีบกันเมื่อห้าวินาทีที่แล้วก็จะแบบนี่ฉันเพิ่งบีบเธออะไรอย่างเงี้ยก็จะดุแบบเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้ลืมแต่เขาแค่อยากให้เราวีนเหรอ
ใช่ เออหรือ
เอออยากให้มีบทบาทในชีวิต
ใช่ หรือว่าอันนี้คือความจริงที่ต้องเฉลยได้แล้วว่าเธอ
อยากให้มี
เธอ
นี่เขาบอกอยากให้มีบทบาทในชีวิตคุณอยากให้เขารับบทอะไรล่ะ
นางวีนค่ะ
โอ้ยแรงเกิน
เขาเลย
นี่ไง
นางวีน
นี่
เลย stage การจีบแล้วไง
จริงๆนี่คือต้นแบบเกหลงนะ
เขาแบบเกณฑ์หลง
แล้วบทนางวี
เกณฑ์หลงที่แท้จริง
เกณฑ์หลง
เอออาถามหน่อยถ้าสมมติว่าเราแบบมีโอกาสนะลองแบบพอถึงเวลาจริงนะเราอยากลองเป็นตัวละครตัวอื่นไหม
มีโอกาสก็อยากลองนะคะหมายถึงว่าในเรื่องนี้ใช่
อยากลองเนาะอยากลองใหม่
ใช่ใช่รู้สึกอยากแบบพอไปอยู่ในเรื่องแล้วจริงๆเราอยากลองเป็นคนอื่นไหมเพราะว่าบางทีแบบพอเราเล่นเป็นตัวเรามันก็หนักหนาสาหัสอันนี้คิดแล้วนะอันนี้คิดแล้ว
ไหมคะ
คิดละหนูอยากเป็นหมอทศ
ๆเอ้ยแย่งเรา
ทำไมถึงอยากเป็นหมอโทษอ่ะเริ่มมา
รู้สึกว่าสนุกดีค่ะที่แบบเหมือนโผล่เป็นคนนู้นคนนี้คนนี้ทีแล้วก็ช่วยคนอื่นง่ายด้วย
อืม อ่ะแล้วของฝ้ายล่ะคะทำไมถึงอยากเป็นหมอโทษ
หนูอยากเป็นหมอโทษเพราะว่าจริงๆหมอโทษอะในเรื่องมีกัดกับเกณฑ์หลงด้วยใช่ไหมแบบว่าแอบตอนแรกๆที่เจอกันอะ
อ่า อยากโดนดุเหรอ
เออไม่ใช่แบบ
วันนี้ก็โดน
กัด
ชอบโดนดุบอกเขาไปชอบโดนดุ
กัด โดนดุเสร็จแล้วก็เหมือนแบบเราก็แกล้งเขากลับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วหมอโทษเขาเขาเป็นหมอด้วยหนูอยากรู้ว่าแต่หมอโทษเขาไม่มีซีนหมอเลยใช่ไหม
อ๋อ
ไม่รู้เขาเป็นหมอจริงหรือเปล่า
เออ
เขาบอกเขาเป็นหมออยู่แล้วการรักษารถเข้าไป
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
เราต้องป่วยไงเราถึงจะเจอเขา
อ่
อ๋
เออ
า
อ
จริงๆก็เป็นบทอีกบทบาทหนึ่งที่น่าสนใจนะคะหมอโทษ
ใช่น่ารักดีค่ะ
อืมใช่
แล้วป๊อปปี้อะค่ะอยากเป็นอะไรอยากเป็นใครถ้าเราได้
แม่เกนหลง
หนูอยากเป็นแม่เกณฑ์หลงค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่า <laughs> เขาคือแบบอยากอยากเหมือนเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่ได้ออกไปข้างนอกบ่อย
สวยแล้วรวยมากบอกเขาไป
สวยและรวยมาก
ใช่ไหมเพราะว่า
ต้นแบบไอดอลหนูเลย
ดูกราฟอย่างเดียว
ใช่ไม่ต้องทำอะไรค่ะก็แบบนั่งสวยสวยรวยๆไปวันๆแล้วก็ดูแลลูก
นั่งเฉย ไปดูดวง
ไปดูดวงเออพาลูกไปดูดวง
พาลูกไปดูดวง
แบบเป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นเออตัวละครที่สำหรับหนูนอกจากความความพวกนั้นรู้สึกว่าเขาเขาเป็นแม่ที่น่าสนใจดีค่ะก็เลยแบบถ้ามีโอกาสอะถ้าอายุเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยก็คง
อืม อ๋ออยากเป็นแม่แล้วใช่ไหมตอนนี้
อยากลอง อยากเป็นแม่แล้ว
ใจเย็น
เอาเราอาจจะเป็นคุณแม่วัยใสก็ได้ไง
อุ๊ยเลยเหรอ
อ๋อ
เออ
เออ
เปลี่ยนตัวละครแป๊บ
ไม่แบบแม่แม่ลูกแบบเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ได้อยู่
อืม
เออ
อ่าแล้วโวยอะคะ
ก็อืมเกณฑ์หลงแล้วกันค่ะ
เอออยากลองกลับไปเป็นใคร
ใช่อยากลองอยากลองค่ะอยากลองเป็นโพซ้ายบ้าง
แล้วแล้วเอิงเอยจะเป็นรูปแบบไหนอะ
เออเออก็จะเป็นคุณไง
ด้า
ลองดูไหม
แล้วหู
อยากเห็นไหมคะให้เกดเป็นเอิงเอยแล้วหนูเป็นเกณฑ์หลง
หนูว่าไปขอดูเทปที่หนู cast
จริงๆจริงๆอะค่ะในเรื่องเนี้ยมีการอุ๊ยพูดไม่ได้อีก
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูทำ มีการอะไร
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาง่ายๆเอาซีนที่ถ่ายไปแล้วละกัน
เออโอเคค่ะ
เออให้คุณแบบว่ามันมันต้องมีซีนที่แบบว่ายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆอ่ะแบบว่าน่ารักละรักไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือกัปตันต้องการใช่ไหม
ดูว่าฝ้ายอยากดูอะคะอยากดูอะคะเออเห็นไหมพี่ทำตาม request แต่เราบัตรแพงสุดนะเราบัตร
อีกยอดอีกยอด
VVIP นะพี่ยังบัตรแถวหลังอยู่เลยนะหลังกล้องด้วยยังไงคะไหนลองดูหน่อย
คือว่าเออในเรื่องใช่ไหมคะก็จะมีการที่เล่นได้หลายหลายหนูก็จะมีไม่ใช่แค่เออเออในความเวอร์ชันออนค่ะก็จะมีอีก part หนึ่งของเมดเล่มสองค่ะ
อืม
อืม
part ไหน
แต่เนี่ยพี่อยากดู part เนี้ย part ที่ on ไปแล้วเนี่ย
หนูว่าสาบเปลี่ยนเรื่องแล้วนะคะ
ง่ายไงเราก็จะได้เป็นเกหลงแบบเชิดๆไงแบบเนี้ยเออ
อ๋อ
ไหนลองเล่นสิเป็นเกลหลงให้ดูหน่อย
ไม่งั้น เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าให้โอเอเล่นพูดว่าแบบว่าอย่าอยากขัดใจฉันอย่างเงี้ยเกณฑ์ไม่ชอบคนขัดใจเราอย่าทำหน้าเหวี่ยงดียังยังยัง
อย่าขัดใจเกณฑ์ น้อยหนูทำหน้านิ่งทุกคนอย่ากลัว
เราต้องอ่อนโยนก่อนเราต้องแบบรักไหมรัก
หนูแค่ทำหน้านิ่ง
เอออะไรลองลองดูสิคะเล่นกับกล้องก็ได้
เขาเลย
ให้เราเริ่มก่อนเลยเออ
อ๋อโอเค
เออเขิน
หรือว่าอยากให้เขาเล่นก่อน
ให้เขาเล่นเป็นเอิงเอยแล้วหนูเล่นเป็นเกนหลงเหรอคะ
ใช่แต่ว่าหนูหนูเล่นรับหน้าพี่หน่อยแค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเฉยรับหน้ารับหน้าเขาอย่างเดียวแต่จะรับใจเขาหรือเปล่าก็แล้วแต่เราเราเนี่ยมันจะได้ไหมตอนเนี้ย
กลับมาก็มา
อยู่ก่อนอยู่ก่อนไหนเล่นดีรักไหมล่ะรักไหมล่ะน่ารักไหมแต่รักไหมล่ะ
ใส่เขาเหรอคะ
ไม่ให้เขาเล่นให้แทนเรา
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
หนูโอเคค่ะน่ารักน่ารักนี้
เคนหลงหลุดเหรอ
อ๋ออ๋อ
หลุดแล้ว
เดี๋ยวสิไม่ใช่ว่าขัดใจเร็ว
อย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบ
ดูได้แค่เนี้ยเหรอ
ก็ดูหน้าเขาสิคะ
เพราะว่าเขาดูกับเรา
คือหน้าเขาแบบคือหน้าเขาอะคือมันจะมี part หนึ่งในตอนที่หนูโกรธเขาหนูพูดตรงๆเลยค่ะว่าผู้กำกับบอกว่าขอโกรธกว่านี้แล้วหนูเห็นหน้าเขาอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันโกรธไม่ลงจริงๆอะ
เราดูตัวอย่างรุ่นพี่
ว่าจะไม่
ไหนเวลาดูเวลาดูป้ายทำไง
รุ่นพี่ที่
นี่เธอ
ที่ไม่ต้องแบบนี้นี่อันนี้เกณฑ์หลงนะเดี๋ยวให้อันนี้เป็นเอยเพราะว่าอันนี้วีนวินบ่อยเดี๋ยว
เอิงเอย
เนี่ยเขาก็จะผิดกันหมดแล้ว
ก็จะมีกันหมดละไม่เราแค่แบบเรารู้เพราะว่าฝ้ายเขาเป็นคนแบบโกโก้นิดนึงเปิ่นเปิ่นมันเลยต้องมีคนคอยแบบดูแลไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหกล้มหกลุกไป
ตีให้เข้ากรอบอืม
อะไรอย่างงี้
ใช่
ไหนลองฝ้ายลองโชว์โชว์ความขำมันก็จะไปเลยนะเราต้องเก๊กหน้ารอไว้ก่อน
ให้หนู
ใช่ให้หนูเป็นเอิงเอยไงรักไหมแต่รักเวลา
ประโยค ประโยคเดียวกัน
เออ
มีสมาธิหน่อยเราอะหนึ่งสองสามฮึบน่ารักเรารักไหม
แล้วหนูต้องพูดอะไรนะ
อย่าขัดใจเกณฑ์เกณฑ์ไม่ชอบ
รักกัน
พูดเองตอบ เอง อย่าขัดใจเกณฑ์
อุ๊ยเอาไป
เกณฑ์ไม่ชอบ
ไม่
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
ละเล่น
เออเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวพี่จะรอดูตัวละครนี้แล้วเดี๋ยวพี่จะให้เรามาเปลี่ยน roleplay บ้าง
เป็น เป็น role play
เตรียมรอดูยังไงปวดหัวรอแล้วอ่ะ
ตลกอะ
ทำไมชอบหรอ
อ๋อเป็น shipper เหมือนกัน
เป็น shipper
real shipper
เป็น shipper ชอบ shipper ชอบยังไงคะชอบโบใน moment ไหนคะ
ชอบเห็นเขาแกล้งกันค่ะ
เออ
ตีกันเนาะ
ตีกัน
เพราะว่าเราอยากถูกแกล้งบ้างหรอ
หยุ่มกันนิดนึง
เราอยากถูกแกล้งหรอ
อาจจะแบบนั้นอาจจะชอบซาดิส
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะสุดท้ายแล้วให้สาวๆฝากซีรีส์หน่อยก่อนที่จะบอกว่าหลุดไปไกลกว่านี้เนอะ
ตัดจบโอเคค่ะ
อ่ะฝากซีรีส์หน่อยแล้วก็ฝากตัวละครของแต่ละคนให้แบบแฟนๆรอเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
ค่ะฝาก MateTheSeries ด้วยนะคะมารุ้นกันค่ะว่าเกณฑ์หลงจะโดนปราบไหมแล้วก็แต่ละคนจะมาช่วยเกณฑ์หลงเมื่อไหร่นะคะรับรองว่าแต่ละ EP เข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็ฝากถึงเอิงเอยนะคะ อยากรู้ว่าเอิงเอยมีปมอะไรหนักแค่ไหนแล้วจะแก้ยังไง เกณฑ์หลงจะช่วยได้ไหม ติดตามได้ในวันนี้ค่ะ <laughs> ทุกวันอังคารค่ะสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดค่ะ ที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่ค่ะ แล้วก็ย้อนหลังได้ที่ VTV เวอร์ชัน uncut นะคะ VTV ค่ะ VIP ก็ดูได้ชัดด้วย แล้วก็ดูได้อีก EP หนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามตัวละครพวกเราสองคนด้วยนะคะ ว่าจะไปสร้างความหวานยังไงให้
กับคู่
ในเรื่องบ้างแล้วก็กับคู่เขาด้วยค่ะ
ใช่
นะคะสุดท้ายฝากหน่อย
ค่ะก็ขอฝากดอกฝ้ายนะคะแล้วก็หมอมีนด้วยรับรองว่าความหวานเต็มร้อยแน่นอนค่ะ
น้ำตาลขึ้นจอ
ใช่
โอเคการันตีโดย shipper ฝั่งนี้โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ะ
ะขอบคุณค่ะ